แกป้อมจุกูจุคน มื้อนี้กันกะจิได้ขี่ยนต์ ความว่ากันดีเจอเฮงๆ กันเกือบแม่นว่าตกยนต์ เกือบมาสนามบินบ่ทัน มาเช็คอินเป็นคนสุดท้าย เกือบแม่นเขาด่าหัวกันตาย เกือบว่าเสียเงินค่าปี้ยนต์ถิ่มซื่อๆ แต่ก็ด้วยความบุญบารมีฮีตีของกันก็ยังมาทันเวลาเช็คอินเป็นคนสุดท้าย เกือบแม่นว่าเขาบ่หื้อขึ้น นี่ก็คือโฉมหน้าที่คนเกือบตกยนต์นั่นเองสูเอ้ย เกือบมาแม่นยนต์หนีปากันเอาซื่อๆ สูเอ้ย แต่ก็เป็นบุญบารมีฮีตีของกัน เขาก็ยังอยู่เอเออยู่ กันก็เลยได้เช็คอินเป็นคนสุดท้าย ก็เลยได้ไปนำเขา เกือบได้แล่นนำก้นยนต์สู เขาก็สิจอดแนวเลอเนาะเฮอกันเนาะ ด้วยที่ความสะเฟาของกันน่ะนะสูเอ้ย เบิ่งโมงเบิ่งเวลาก็บ่ถืก เบิ่งแต่โฉมหน้า เบิ่งมันแล่นหอบแหกๆ มาจักแนวเลออยู่เนาะ แต่ก็คนยังเออยู่ ยังสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 คนนำกันเอง ด้วยความที่ว่ากันฟ้าวแฮงๆ กันก็ยังบ่ทันได้ถ่ายฮอดเสื้อขาว ก็เลิกโฮงเฮียนแล้วหมู่กันก็มาส่ง แล้วกันก็อัดคลิปส่งให้หมู่กันเบิ่งว่ากันบ่ได้แล่นนำยนต์แล้วเด้อสูเอ้ย ตอนนี้เบอร์ฟัดมันก็เริ่มหมุนแหลกๆๆๆ เตรียมขึ้นบินอยู่เทิงท้องฟ้าแล้ว กันก็เริ่มวินหัวแล้วสูเอ้ย ปวดฮากนอกๆ แนกๆ มันก็เริ่มแล่นนำรันเวย์เตรียมขึ้นไปบินอยู่เทิงฟ้า ตอนนี้กันก็ขึ้นมาเทิงแล้วเนาะทุกคนเอ้ย เบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศหุบเขาอยู่เทิงท้องฟ้านำแล้วเด้อสูเอ้ย อีปู่อีย่าอีพ่ออีแม่ พุทโธธัมโมสังโฆ กันก็จ่มในเจอกันผู้เดียวดอก แต่ก็บ่มีเฟอได้ยินนำกัน แต่กันก็นั่นแหละเนาะสู มันก็มีความอื้อหูอื้อหาง ไผเป็นคือกันแน่มาสารภาพโดยด่วน หลังจากที่เฮาขี่ยนต์มาหลายชั่วโมงหนึ่ง เฮาก็มาฮอดจุดหมายปลายทางของเฮาแล้วเนาะสูเอ้ย ผู้เลอฮู้ว่าอยู่กะเลอก็บอกกันแน่เด้อ กันบ่ฮู้ว่าเขามาจอดกะเลอกันลงนี่นะ หันไปทางเลอกันก็บ่เห็นเฟออะ สูมาเบิ่งซอยกันว่าเขามาจอดกะเลอกันลง สูอ่านเบิ่งซอยกันแหละว่ากันมากะเลออันนี้นะ กันก็บ่ฮู้คือแล้ว เห็นเขาย่างมาทางนี้กันก็เลยย่างมานำเขาตามว่านี่ ด้วยความที่บ่เคยเห็นยนต์ก็ถ่ายไว้แล้ว หน้ามันนี่บานปานกะโหลงฟัดพู้นแหล้ว ด้วยความที่ว่ากันดีเจอเองๆ อะนะสูเอ้ย กันบ่ตกยนต์ กันไล่ขี่ยนต์นำเขา กันก็บ่ได้สนว่าแดดสิฮ้อนหรือฟ้าสิแดด อะเลอกันก็บ่สน เขามีคันจองเฮอกัน กันก็บ่เอา เพราะว่ากันดีเจอเฮงว่ากันสิบ่ถืกด่า กันก็เลยย่างนำก้นอ้ายเสื้อขาวนี่ เซาสิพากันไปกะเลอบ่ฮู้
กันก็บ่ฮู้คือเดียวว่าเซาสิพากันไปกะเลอ อ้ายเสื้อขาวอันนี้นะกับเอื้อยเสื้อดำทางหน้านะ กันเห็นเขาย่างมาโลยลายโลยลาย กันก็เลยย่างมานำเขา ด้วยความที่กันบ่เคยมาจักเทื่อ เห็นเขามาจอดยนต์บ่อนนี้ กันเห็นเขาลง กันก็เลยลงนำ แม่นยนต์เขาสิไปต่อบ่หรือแนวเลอ กันก็บ่ฮู้ เอา สูก็ถ้าติดตามเบิ่งเลอ กันไปเอาเครื่องก่อนแล้ว กันไปแล้วเลอ